สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ CHANAVEE จะพาท่านมาดูแนวประวัติศาสตร์นะครับผมเริ่มต้นจากแนวประวัติศาสตร์เรื่องอะไรเหรอผมทำเกี่ยวกับเรื่องป้อมปราการ ทั่วทั้งจังหวัดสมุทรปราการวันนี้ผมอยู่ที่ท้ายบ้านซอย2ซอยโรงหมูโรงวัวนั่นเอง นะฮะ ตามผมมาวันนี้ผมจะพาท่านไปดูป้อมปราการอะไร ฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านขออนุญาตติดไมค์ให้นะครับ ขออนุญาตนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับคุณพี่ชื่ออะไรครับพี่
ก็สวัสดีนะคะดิฉันนางสุนทรีวนาปกาหรือหน่อยนะคะในนามของคณะกรรมการชุมชนโรงหมูโรงวัว สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับป้อมปีกาได้
ครับ
พอประมาณนะคะ
พี่หน่อยเป็นลูกของ
แม่ปิ
แม่ปิใช่ไหมครับแม่ปิเพิ่งจากเราไปแล้ว1
ค่ะ
ปีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักวันเราก็ต้องไปพบกันผมอะเคยมาที่เนี่ยแล้ว2 ครั้งเนี่ยรวมๆกันแล้วก็10 กว่าปีมาก็จะเจอแม่ปีทุกครั้งเลยแม่ปีเป็นคนที่ความจำแม่นมากนะ
ใช่ค่ะ
เสียดายวันนี้แม่ปีไม่อยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรวันนี้พี่หน่อยละกันนะ
ค่ะ
วันนี้ผมขออนุญาตเข้าไปดูป้อมปีกาตรงโซนนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
เรากับพี่หน่อยตามกันไปดีกว่า
ค่ะ
เราได้รับการอนุญาตแล้วนะไม่ใช่ท่านที่มาแหกปากเขาตบหัวทิ่มต้องบอกไว้ก่อนสวัสดีคุณอาทุกท่านครับอีกทีหนึ่งครับผมสวัสดีครับ ก่อนไปดูป้อมปีกาเราตามมาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า พี่หน่อยมาได้เลยพี่หน่อยนี่คือต้น
ต้นไทรค่ะ
พี่หน่อยเล่าให้ผมฟังก่อนหน้านี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อสมัยก่อนนะคะมีต้นไทรอันนี้คือต้นเกิดใหม่อีกหนึ่งต้นนะคะสมัยก่อนจะมีอยู่ตรงนี้หนึ่งต้นแล้ว
ต้น
ต้นใหญ่มากแผ่กิ่งก้านสาขาไปถึงบริเวณเลยตรงบ้านไปอีกนะคะ
โอ้โห
ใหญ่มาก
โดนถ้าพูดขนาดนี้คือ มันมาหือมาเลยนะเนี่ยมันไม่ใช่ใหญ่นะเนี่ย
ใช่ค่ะ ประมาณเกือบ2 คนโอบ
กว่า
กว่าด้วย
กว่า เห็นไหม เกือบ2 คนโอบกว่า
10 คนนะ
เพราะ
คนต้นนะไม่ใช่เล็ก
นะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นโคนต้นทั้งหมดเลย
โอ้โหพระเจ้า อ๋อนี่คือคนทั้งหมด
ระหว่างกันเนี่ยใช่
โอ้โห
บริเวณโคนต้นทั้งหมด
เข้าปากอ่าวมาจะเห็นต้นนี้ใหญ่มาก
อย่างที่คุณอาเขาบอกนี่คือแม่น้ำแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยไปชมกันตอนท้ายแต่นี่ก็คือต้นพอฟ้าผ่าลงมาปุ๊บ
นี่ อันนี้ ใช่
มันไม่ตาย
มันไม่ตายเพราะว่ามันมีรากของเขาอยู่ตรงนี้บริเวณนี้เป็นแผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่มาก
แปลว่านี่ก็คือส่วนที่รอดเหลือมา
ต้น ใช่
อ๋อตอนนั้นพี่หน่อยเกิดยังตอนที่ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาเนี่ย
เกิดแล้วค่ะ
โอ้โหแปลว่ามัน
เกิดแล้วเกิดแล้วแล้วสมัยก่อนก็เป็นศาลเดิมคือไม่ใช่ตู้กระจกนี้เป็นศาลไม้
เป็นศาลเจ้าพ่อร่มไทรสาธุสมาชิกสาธุครับ
เป็นศาลไม้ ศาลเจ้าพ่อร่มไทร เป็นศาลไม้ซึ่งทำมาจากสมัยก่อนเตี่ยจะทำมาเพิ่มมาอีกเป็นอันใหม่ขึ้นมาแล้วก็จะมีมังกร คือมังกรหน้าศาลจะมีมังกรรับอยู่
เป็นไม้เหมือนกัน
เป็นไม้ศาลไม้หมดเลยแล้วก็หน้าศาลเป็นมุกจั่วจะมีมังกร
อ๋อ
คู่กันสองตัว
ครับ
แล้วพอดีฟ้าผ่าลงตรงนี้มังกร เหมือนกับมังกรกระโดดรับลงมาตัวหนึ่งกระโดดพอฟ้าผ่าเปี้ยงมังกรตกลงมาหนึ่งตัว
ครับ
แล้วไม่ลงศาล เหมือนกับฟ้าผ่าแต่ฟ้าผ่าศาลแต่ไม่โดนเหมือนกับว่า
มังกรไปรับแทน
มังกรมารับไว้ใช่แล้วก็กระเด็นตกลงมา
แล้วผมถามหน่อยองค์เจ้าพ่อศาลเจ้าพ่อลอยกับเจ้าพ่อร่มไทรมีมาพร้อมกันเลยหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่คือเจ้าพ่อลอยเนี่ยเจ้าพ่อลอยคือองค์นี้ลอยน้ำมา
เป็นยังไงเล่าให้ผมฟังหน่อย
เจ้าพ่อลอยองค์นี้ลอยน้ำมาแล้วสมัยก่อนกงเก็บมาคือเขาลอยน้ำใช่
โอ้สมัยกงเลยก็คือสมัยพี่หน่อยยังไม่เกิดเลย
กงลอยน้ำมาติดที่หัวสะพานบ้านแล้วก็กงก็เก็บขึ้นมาเพื่อขึ้นมาทำศาลให้ท่านอยู่แต่เป็นศาลไม้เก่าๆแล้วก็
อ๋อ
มาดัดแปลงใหม่
พี่หน่อย ผมถามหน่อย
ค่ะ
คือตอนนี้สวยกว่าเดิมมากเลยคือตอนที่ลอยมาเป็นองค์เจ้าพ่ออย่างนี้เลยหรือ
ใช่ ใช่องค์แบบนี้เลยแต่
เฮ้ย จริงเหรอพี่หน่อย
จะ ตรงแขนท่านไม่มีข้างหนึ่งก็เลยมาทำให้ องค์แบบนี้เลยอันนี้คือองค์ไม้จริงๆเลย
โอ้ยสาธุนี่ถ้าพี่หน่อยไม่เล่าให้ฟังผมมาสองคำผมก็ไม่รู้อะไรเนี่ยนึกว่าก็สร้างขึ้นมาที่ไหนได้
องค์ไม้จริงๆ ไม่เขาลอยน้ำมา
เจ้าพ่อท่านลอยมาจริงๆ
ใช่ไม่งั้นไม่เรียกเจ้าพ่อลอยไงก็เรียกเจ้าพ่อลอย
อ๋อ
เพราะท่านลอยน้ำมาทุกคนที่มีงานประจำปีหรือว่าก่อนหน้าที่อาจารย์แขกจะมาทำพิธีเนี่ย
ครับครับ อืม
เจ้าพ่อลอยเนี่ยสามารถขอได้ ทุกคนมาขอแล้วประสบความสำเร็จไปหลายคน
พอมาแนวมูสายมูต้องถามพี่หน่อยหน่อยพี่หน่อยเวลามาขอเจ้าพ่อเราเขาขอเรื่องอะไรกัน
ก็แล้วแต่นะเขาก็ มาขอแล้วประสบความสำเร็จไปหลายคนอย่างบางคนมาขอ มีอยู่คนหนึ่งที่มาที่จำได้แล้วเขาคุยเขาขอให้สอบติดตำรวจ
ครับ แล้วก็ติด
ติด
โอ้สาธุสมาชิก
แล้วก็ มาแก้บนมาไหว้ก็เอาของมาไหว้ถวาย
อ๋อครับไอ้นี่ก็คือท่าประจำ
จ้ะ
หมู่บ้านเรา
อันนี้มันเป็นเหมือนกับของส่วนบุคคลที่
อ๋อ
อาจารย์แขก ท่านได้ทำไว้ คือพัฒนาขึ้นมาให้มันดีขึ้นเมื่อก่อนเป็นท่าเรือไง
อ๋อดีจังเลยต่อไปเดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงส่วนของป้อมปีกกากันขออนุญาตนะครับ ตอนที่ผมมาครั้งแรก ทาสีแดงเนี่ยยังมีสีแดงอยู่เลยมั้งเนี่ยยังเป็นสีแดงทาไว้ยังเหลืออยู่
อันนี้คือไม่ได้ทาสีเราทาสีศาลเก่าเดิม ศาลเดิมคือทาสีแดง
ครับ
แล้วพอสีก็จะตกใส่บ้างเพราะว่าเราจะเวลามีงานประจำปีทีนึงเราก็จะมา ปรับปรุงศาลกันด้วยการทาสีทำความสะอาดแล้วก็ทาสีดูแลปัดฝาดแล้วก็ ช่วยกันทำ แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็อาจารย์แขกก็ท่านมีเหมือนกับมีข้างในคอยคุยกับเจ้าพ่อลอยหรือว่า หลวงพ่อแล้วก็มาพัฒนาศาลให้ทำปรับปรุงศาลให้ดีขึ้น
อ๋อมีหน้าล่ะตอนนั้นมาเลยใช้เป็นสีแดงแต่พอมาทำเป็นสีแดงมันก็เป็นเอกลักษณ์ดีขออนุญาตเข้ามาดูข้างในนะครับ
ใช่
ท่านไม่ต้องคิดมาก ตอนเนี้ย ซากมันเหลืออยู่แค่นี้แล้ว โชคดีที่มีองค์ ศาลเจ้าพ่อลอยศาลเจ้าพ่อร่มไทรค้ำอยู่ตรงต้นไทรนี้พอดีนะครับมันก็เลยทำให้เรายังเหลือหลงเหลือซากอยู่ถ้าเกิดเราไปหาข้อมูลในวิกิพีเดียหรือใน Google นะครับเขาบอกป้อมปีกาไม่เหลือซากแล้วไม่ใช่นะ CHANAVEE วันนี้ผมพามาดูแล้วเนี่ย คือซากที่ยังหลงเหลืออยู่นั่นเองเดี๋ยวให้ตากล้องเข้ามาดูระหว่างนี้เดี๋ยวผมเล่ารายละเอียดคร่าวๆให้ฟังนะ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ นะจริงๆแล้วตรงนี้มันไม่ได้มีเฉพาะป้อมปีกาเดียวท่านสมาชิกนะครับมันมีป้อมประโคนชัย ตอนนี้มันก็ไม่เหลือซากแล้วนะครับก็เหลือแต่ชื่อ ถนนแล้วนะครับมีป้อมนารายณ์ปากศึก นะครับก็ไม่เหลือซากแล้วก็เหลือแต่ชื่อถนนนะมีป้อมกายสิทธิ์อีกก็ไม่เหลือซากอีกนะครับก็เหลือแต่ชื่อถนนนะครับแล้วก็มีป้อมพระการป้อมพระการนี่ก็ไม่มีซากแล้วนะก็มีแต่ชื่อถนนนะฮะ ป้อมปราการ ก็ไม่มีซากแล้วมีแต่ชื่อถนนจนเหลือที่เนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเหลือที่เดียวเลยคือป้อมปีกาที่ยังคงหลงเหลือซากให้ท่านเห็นเพราะที่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะ ตรงปากน้ำของเราที่อยู่ตรงเนี้ยมันเป็นป้อมปราการใหญ่ แล้วมันก็ชักปีกกาถึงกันจนเป็นป้อมปราการใหญ่นั่นเองเหมือนที่พระประแดงบ้านเราอะใช่ไหมครับมีทั้งสองฝั่งเลยฝั่งตลาดพระประแดงมีอะไรมีป้อมพระจันทร์พระอาทิตย์ป้อมแผงไฟฟ้าป้อมจักรกฎป้อม
อืม
ศัตรูพินาศป้อมมหาสังหารและป้อมเพชรหึงเห็นไหมมันก็ชักปีกกาถึงกันเป็นป้อมใหญ่ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็มีป้อมที่สร้างขึ้นมาป้อมแรกของจังหวัดสมุทรปราการคือป้อมวิทยาคมนะอยู่ที่โรงพยาบาลโรคเรื้อนหรือสถาบันราชประชานั่นแหละ นะแล้วก็ชักปีกกาถึงป้อมปู่เจ้าสมิงพรายป้อมราหูจรเนี่ยมันก็จะมีป้อมปีศาจสิงห์ เห็นไหมครับพวกนี้จะชักปีกกาเป็นป้อมปราการใหญ่คอยค้ำไอ้พวกที่อริราชศัตรูที่มันจะมาบุกเข้าพระนครเรานั่นเองนะฮะวันนี้เราโชคดีมากเลยนะขอบคุณพี่หน่อยขอบคุณคุณอาทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ตรงชุมชนนี้แล้ว
ค่ะ
เหมือนแบบว่าพวกท่านก็ได้เฝ้าได้ดูแล เนี่ยให้ตรงเนี้ยมันยังเหลือคงเหลืออยู่ต่อไปมาดู
อิฐ
อิฐมอน
อิฐสมัยก่อน
การมันไม่ได้เป็นระเบียบเหมือนปัจจุบันนี้ท่านสมาชิกดู อิฐนี่โอ้โหเผาเป็นวันอิฐมอญแล้วดูก้อนเนี่ย ก้อนมันจังกะยักษ์แล้วแข็ง โอ้โหคือแบบ มันทนทานจริงๆแล้วท่านดูได้ผ่านมากี่ร้อยปีแล้วอ่ะมันก็เลยทำให้ลูกหลานอย่างเราอย่างผมเนี่ยผม40 45แล้วเนี่ยจะ45แล้ว ก็ทำให้ผมกับลูกหลานได้มีโอกาสได้เข้ามาชมว่าป้อมปีกกามันก็คือส่วนหนึ่งของ สมุทรปราการนะที่คอยค้ำยันพวกอริราชศัตรูไม่ให้เข้ามาบุกสยามประเทศเรานั่นเอง นะก็จบอยู่ที่นะครับอันนี้ชุมชนอะไรนะพี่หน่อย
ชุมชนท้ายบ้านฝั่งตะวันตก
ฝั่ง
หรือชื่อเรียกเล่นๆว่าลงหมูลงวัว
ใช่นะยังไงผมขอบคุณพี่หน่อยขอบคุณคุณอาทุกท่านเลยครับผมคุณอาครับขอบคุณครับ นะขอบคุณที่ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องราวเล็กๆแนวประวัติศาสตร์สั้นๆนะแต่ผมในฐานะที่ผมเป็นลูกหลานชาวไทยเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมเล่าไปผมขนลุกไป ผมมีความสุขมากๆเลยแล้ว CHANAVEE ก็จะพาท่านไปดูป้อมปราการทั่วทั้งจังหวัดแน่นอนส่วนป้อมไหนที่มันไม่เหลือแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆก็เหลือแต่ชื่อถนนให้ท่านได้ยินได้ฟังที่ผมพูดเมื่อกี้นั่นแหละนะครับก็จบอยู่ที่ป้อมปีกาตรงศาลเจ้าพ่อล่มไทรกับศาลเจ้าพ่อลอยนั่นเองท้ายบ้านซอย
ซอย2ซอย4
2ซอย4นะครับหรือเรียกว่าชุมชนโรงหมูโรงวัวได้นั่นเองขอบคุณคุณอาทุกท่านขอบคุณแม่ปิผู้จากไปนะครับนะฮะขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์
ลงหมูลงวัวค่ะ
CHANAVEE เข้ามาทำให้ผมไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับจบอยู่ที่ป้อมปีกาคุณค่าแห่งประวัติศาสตร์ของสยามประเทศสมุทรปราการแล้วนั่นเอง คราวหน้า CHANAVEE พาไปไหนติดตามกันวันนี้พอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณอาครับขอบคุณนะครับ ขออนุญาต คือผมมา